สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรก ประจำเดือนมิถุนายนปี 2565 นั่นก็คือในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 มิถุนายนนั่นเองนะคะเราก็มาเช็คมาวางแผนดวงชะตากันเลยนะ มาวางแผนชีวิตกันล่วงหน้าเลยนะคะว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง มีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้น และมีเรื่องใดที่ต้องระมัดระวังค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวมังกรท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกร ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์โดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ว่าดวงชะตาของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรก 1-15 มิถุนายน ปี 2565 นี้ จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะต้องขออธิบายอย่างนี้ก่อนว่าดาวพระเสาร์ถือเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวของคุณ และในขณะนี้ดาวพระเสาร์เองก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีมังกรอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามองโดยภาพรวมเลยนะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรทั้งปีนี้จะมีเกณฑ์ขยับดีขึ้น จะมีเกณฑ์มีความมั่นคง มีความก้าวหน้าในชีวิตมากยิ่งขึ้นอยู่แล้วค่ะแต่ถ้าเราจะมาเจาะเฉพาะ 1-15 มิถุนายนนะคะ ในด้านการเงินนั้นก็ถือว่ายังได้รับข่าวดีค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากคนใกล้ตัว มีเกณฑ์ที่จะมีเพื่อนดี มิตรสหายดี มีคนรอบข้างที่คอยให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษาหรือมอบโอกาสดีๆในการหาเงินให้กับคุณ แนะนำโอกาสดีๆในการหาเงินแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรมีเกณฑ์ที่จะได้ของมงคลค่ะมีเกณฑ์ได้ของใหม่เข้าบ้าน อาจจะเป็นเสื้อผ้า อาจจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนานาก็ได้นะ จังหวะนี้คุณสามารถขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยนะคะ มีเกณฑ์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอวยพรอวยชัยให้กับชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ หมั่นทำบุญ หมั่นสวดมนต์เพิ่มไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นการหนุนนำสิ่งดีๆเข้ามาค่ะมีเกณฑ์ที่คุณจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะเกิดลาภผลทางการเงิน ใครที่ชื่นชอบในการเก็งกำไรระยะสั้นนะ 1-15 มิถุนายน ปี 2565 นี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยทีเดียวค่ะชาวลัคนาราศีมังกรจะหมุนเงินได้คล่องตัวมากขึ้นนะมีรายจ่ายเยอะหน่อยในช่วงครึ่งเดือนแรกแต่ว่ารายรับของคุณก็ยังถือว่าไม่แย่นะคะหาเงินมาได้อาจจะมีเรื่องที่ต้องจ่ายออกไปนะมีปัญหามีข้อพิพาทเกี่ยวกับเรื่องของทางการเงินด้วยตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังและรอบคอบให้ดีคุณจะเซ็นเอกสารสัญญาหรือว่าหนังสือค้ำประกันต่างๆเนี่ยต้อง รอบคอบให้ดีนะคะถ้าเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงนะคุณอย่าไปรับรองเรื่องการเงินการทองให้กับใครนะคะอย่าไป เขาเรียกว่าอย่าไปมีส่วนในเรื่องของการรับผิดชอบที่มันเป็นภาระของคนอื่นนะมันจะเกิดข้อพิพาทมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามาสู่ตัวคุณค่ะชาวลัคนาราศีมังกรนะคะจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับบุตรบริวารมีรายจ่ายเกี่ยวกับคนในครอบครัวคนในบ้านตัวคุณหรือสามีคุณภรรยาคุณนะคะค่าใช้จ่ายจะสูงขึ้นหน่อยมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นถ้าชาวมังกรหาเงินได้ต้องรู้จักเก็บต้องรู้จักออมถ้าตัวคุณรู้ว่าตัวเองเก็บเงินไม่อยู่นะก็สามารถที่จะหาคนไว้ใจอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่หรือสามีหรือภรรยาของคุณให้เขาเป็นคนเก็บก้อนนี้แทนอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรมีเกณฑ์จ่ายเงินไปกับเรื่องของอุปกรณ์หรือว่ารถนะคะหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันพังที่มันเสียหายรายจ่ายของคุณที่จ่ายไปเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมแซมค่อนข้างเยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซมหรือการ maintenance บำรุงถึงระยะเวลาแล้วจะต้องถ่ายน้ำมันเครื่องถึงระยะเวลาแล้วที่จะต้องเปลี่ยนตัวนี้ใหม่อะไรใหม่ลักษณะนี้นะคะมันเป็นการใช้จ่ายด้วยเหตุจำเป็นเหตุการณ์บังคับให้คุณต้องจ่ายเงินเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ในด้านการงานของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ช่วงครึ่งเดือนแรกนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นเหนื่อยมากขึ้นนะคะมีเรื่องที่คุณจะต้องรับผิดชอบมีภาระหน้าที่ที่คุณจะต้องดูแลหรือควบคุมมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมังกรนั้น จะค่อนข้างยุ่งเลยเกี่ยวกับเรื่องของการงานอาจจะเป็นลักษณะที่คุณได้ลูกค้าใหม่คุณได้ลูกค้ารายใหญ่ก็ได้นะคะใครที่ทำธุรกิจมีกิจการมีร้านค้าเป็นของตัวเองเป็นจังหวะที่คุณได้โชคจากการทำงานนะมีสิ่งใหม่ๆจากการทำงานบางคนได้เปลี่ยนระบบเก่ามาใช้ระบบใหม่ได้แก้ไขปัญหาเรื่องงานแก้ไขงานนะคะใครที่ทำงานประจำเป็นพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศอาจจะต้องเข้าไปรับผิดชอบหน้าที่บางอย่างที่คนอื่นเขาทำไม่ได้ต้องทำงานแทนคนอื่นลักษณะนี้นะแต่โดยภาพรวมแล้วคุณจะมีบริวารคุณจะมีคนที่เป็นมือซ้ายมือขวาคอยเกื้อหนุนคอยช่วยเหลือคุณค่ะชาวลัคนาราศีมังกรนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานร่วมกับคนในครอบครัวมีเกณฑ์ที่งานของคุณจะได้ข้องเกี่ยวกับญาติพี่น้องหรือไม่เช่นนั้นงานและบ้านมันจะมีเกณฑ์สัมพันธ์กันอย่างเช่นชาวมังกรเอางานมาทำที่บ้านชาวมังกรใช้บ้านเป็นหน้าร้านชาวมังกรใช้บ้านเป็นที่สต็อกของสต็อกสินค้า ลักษณะนี้นะคะ หรือว่าเวลาอยู่ที่อื่นเนี่ยคุณจะคิดงานไม่ออกเลย คุณต้องมาที่ห้องทำงานที่บ้านของคุณ จะทำให้สมองไหลลื่น ลักษณะนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกล มีเกณฑ์ที่จะได้งานที่อยู่ทางไกลแบบนี้ก็ได้ หรือต้องติดต่อประสานงานกับบุคคลที่อยู่ทางไกลบ่อยมากขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะคำว่าทางไกลเนี่ยเป็นไปได้ทั้ง การโทรศัพท์หากัน การคุยไลน์กัน หรือการแชทผ่านทางโลกอินเทอร์เน็ตโลกโซเชียลแบบนี้ก็ได้นะคะ ต้องข้องเกี่ยวกับผู้คนข้องเกี่ยวกับโลกออนไลน์แบบนี้จะส่งผลที่ดีต่อด้านการงานให้กับคุณค่ะ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้ connection ใหม่ๆ ได้รู้จักคนเพิ่มมากขึ้น มีเกณฑ์ที่คุณจะมีเสน่ห์ในด้านการงาน มีคนอยากร่วมงานกับคุณ มีคนอยากจะดึงคุณไปร่วมงาน ลักษณะนี้ก็ได้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะในด้านความรักความสัมพันธ์เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะอยู่ในจังหวะที่โอเคเลยนะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เริ่มเปิดใจ มีใคร เข้ามาสนใจในตัวคุณนะคะ มีคนมาชอบ มีคนมาจีบลักษณะนี้ค่ะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมังกรทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ